ใครที่ไม่มีดินก็สามารถที่จะปลูกต้นหอมในน้ำไว้กินเองได้นะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาปลูกต้นหอมไว้กินกันนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพัก อยู่อพาร์ตเมนต์ หรือว่าอยู่คอนโด อยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะที่ไม่มีดินนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ดินปลูกต้นหอมนะ เรามีแค่น้ำค่ะ มีแค่น้ำแค่นี้เราก็สามารถที่จะปลูกต้นหอมไว้กินได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ พี่อ้อก็ใช้เป็นน้ำประปาธรรมดานะคะ แล้วก็มีหัวหอมค่ะ หอมแดงเนี่ย ช่วงนี้ราคาถูกนะคะ ซื้อมากิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะ แล้วพี่อ้อก็กินไม่หมดค่ะ กินไม่ทันนะ เวลาเรากินเขาไม่ทันเนี่ย เขาก็จะฝ่อแห้งเหี่ยวทิ้ง หรือว่าบางทีก็เน่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอามาปลูกได้เลยนะ แต่วันนี้พี่อ้อก็จะ เอาวิธีปลูกในน้ำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีก็คือขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกรรไกร มีมีดค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมา มาเตรียมขวดก่อนนะคะ ส่วนของฝาเนี่ยเราจะไม่ใช้นะคะ ฝานี้เราไม่ใช้นะ เราก็เอาออกไปเลยนะ พี่อ้อก็จะเอา พลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดขวดประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมหัวหอมก่อนนะคะ ถ้าเผื่อเขามีเปลือกแห้งๆแบบนี้เราก็ดึงออกนิดนึงค่ะ ดึงออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดจุกเขาค่ะ จุกบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เขางอกออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ตัดไปประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามของทั้งหมดนะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ วางไปแบบนี้นะ แล้วเราก็จะเทน้ำลงไปค่ะ ให้ได้ระดับที่ปิ่มๆกับตรงฝาจุกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ไปในนี้เลยนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า บริเวณรากของเขาก็จะจุ่มลงไปในน้ำนะคะ ก็เป็นการปลูกต้นหอมที่ง่ายมากนะคะ ใครที่อยู่ในคอนโดหรือว่าใครที่ไม่ไม่มีดินปลูกนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกวิธีนี้ได้เลยนะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่า หลังจากผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ต้นหอมของเรา งามแค่ไหนนะคะ